ในเรื่องของตำรวจนะคะที่เขาเนี่ยกำลังจับแก๊งที่กำลังเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะระบาดหนักเลยช่วงนี้นะคะทางตำรวจเชียงใหม่ค่ะเตือนภัยอย่าหลงเชื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะที่อ้างตัวเป็นตำรวจโทรศัพท์ไปสร้างเรื่องมีหมายจับทำผิดกฎหมายโชว์หมายจับปลอมและที่น่าเจ็บใจค่ะยังให้ถอดเสื้อผ้าดูตำหนิรูปพรรณ
ครับ
พันตำรวจเอกมนัสชัยอินเถื่อนผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศเปิดเผยว่ายังคงมีนักศึกษาหญิงของมหาวิทยาลัยชื่อดังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์เข้ามาหลอกลวงโดยการปลอมเป็นตำรวจและยังสร้างเรื่องขึ้นมาหลอกว่ามีหมายจับและจะหาวิธีการช่วยเหลือซึ่งหากต้องการประกันตัวเนี่ยต้องโอนเงินไปให้จำนวนไม่ต่ำกว่า สามแสน บาทเข้าบัญชีม้าเมื่อได้รับเงินแล้วมีการปลอมหมายศาลส่งมาให้ทางวิดีโอคอลว่าได้รับการปล่อยตัวแล้วแต่ก็ยังจะมีหมายจับท้องที่อื่นเพิ่มอีกจนต้องโอนไปให้หลายครั้งสูญเสียเงินไปกว่า หนึ่งล้านสามแสน บาท
และที่น่าเจ็บใจที่สุดนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังหลอกให้ถอดเสื้อผ้าออกให้หมดเพื่อเป็นการดูตำหนิรูปพรรณของร่างกายยืนยันว่าไม่ใช่ผู้ที่กระทำความผิดตามที่สร้างเรื่องขึ้นมาโดยขอดูสัดส่วนหมุนตัวว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่หากไม่ใช่ก็จะได้รับการปล่อยตัวและยังให้นักศึกษาช่วยตัวเองด้วยเชื่อว่าน่าจะมีการอัดคลิปซึ่งเสียงที่คนร้ายจะนำไปขายในกลุ่มลับหรือว่าแม้กระทั่งนำคลิปของผู้เสียหายส่งกลับมาเพื่อเรียกเงินค่าถ่ายคลิปหรือว่าเป็นแบล็กเมล์นะครับ
โอ้โห
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวและก็น่าตกใจเป็นอย่างมากถือเป็นภัยสังคมร้ายแรงกับนักศึกษาหญิงและไม่ควรจะเกิดขึ้นซึ่งขณะนี้มีนักศึกษาที่ตกเป็นเหยื่อแบบนี้อย่างน้อยสามรายและเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นอีกฝากเตือนนักศึกษาหญิงต้องเป็นคนตื่นรู้และต้องระวังให้มากขึ้นครับไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครอีกเน้นย้ำว่าจะต้องมีสติโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่มีการแจ้งหมายจับทางออนไลน์หรือว่าไม่ว่าจะมาวิธีไหนให้ติดต่อกับตำรวจท้องที่หรือว่าแจ้งผู้ปกครองให้ทราบด้วยนะครับอย่าไปหลงเชื่อแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นภัยอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ